สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีจะพาไปดู Daiso ที่เดอะมอลล์3ค่ะ ก็มีของเยอะแยะมากมายเลยบีก็จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าที่ Daiso เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีอยู่ที่ Daiso นะคะ แล้วก็ บีเจอสกุชชี่ด้วย มีหลายหน้ามากๆเลย ก็ไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็มีของเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาก็เดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นนอกจากสกุชชี่ด้วยนะ ไปเลย นี่นะคะโซนของสกุชชี่ก็จะอยู่เป็นโซนพวกของเล่นเด็กนะคะ จะอยู่พวกโซนนี้นะคะ เมื่อกี้ก็คือน้องแบมนะคะ จากแบมบูชาแนลค่ะ ก็จะเป็นพวกของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นโซนของ Daiso ค่ะ เป็นโซนของสกุชชี่พูดผิด โอเค ไปดูสกุชชี่เลยค่ะสกุชชี่เลย
เป็นกองทัพ
จืด มีเยอะแยะมาก มีเป็นหน้ายิ้ม นะคะ มีหลายหน้าเลยสโลด้วยอ่ะ แล้วก็อันนี้ มันไม่ได้ใส่ถุงก็จะบีบให้ดูว่ามันสโลแล้วก็หอมด้วย บีแอบดมไปแล้ว นี่เป็นหมี แล้วก็มีน้องเต่าค่ะ อันนี้น้องแบมบูจากช่องแบมบูชาแนล
เย้
เย่ ก็สำหรับสกุชชี่นะคะ มันจะอยู่ในโซนพวกเนี้ยแบบพวกของเล่นเด็กอะไรเงี้ยค่ะ มีเครื่องคิดเลขด้วยมีตังค์ แล้วก็มีชุดบาร์บี้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับสกุชชี่บีก็รีวิวไปแล้วนะมันมีในไทยด้วยแหละ นี่ นะคะ ก็จะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วจะไปดูโซนอื่นกันนะคะ
มาเราจะเอาที่มันเป็นไอเนี่ย
รักสกุชชี่
ที่วางแก้วนะให้มาแต่มาไม่เอา
ชมรมทีนะ
นี่นะคะสำหรับ
มาตะพุที่
มาพี่ไหนนะ
สกุชชี่สองอันนี้
อยู่ที่เดิม
มันจะเป็นเหมือนร้านขายขนมปังนะคะ นี่
ช่วย
แล้วก็จะมี หลังคาคนละสีกัน ถ้าเป็นพวกสัตว์จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเป็นหน้าก็จะเป็นสีชมพู ไปดูโซนเบเกอรี่กันดีกว่าค่ะ
ต้องคิดตังค์ด้วย ค่ะแล้วก็จะเป็นผู้ติดตามที่บินไปนะคะ
โซนเบเกอรี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอัพนะคะ นี่อัพเอาไว้ทำพวกเป็นโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นรูปข้าวพอดีเลย ข้าวปั้น
นี่ไง
มีเยอะมากเลย นี่ก็ไว้คดข้าว เป็นถ้วยชาม ค่ะ ก็จะให้ดูด้านหน้าตรงนี้มีที่ตีไข่อันเล็กๆนะคะ แล้วก็มีที่ตีฟองนม มีของเยอะมากๆเลยนะคะที่นี่
ไปแล้วสกุชชี่ตรงนู้นนะจะถ่ายไหม
นี่นะคะโอ้ยมีที่อันนี้ด้วยมีที่หั่นแอปเปิลนะคะ
เครื่องปอก ปอกต่างๆอันนี้พวกอะไรพวกผลไม้เหมือนกัน
มีถ้วยชามสวยๆเยอะแยะเลยแล้วก็อุปกรณ์เบเกอรี่พวกตะกร้อตีไข่ ค่ะแล้วก็พวก พิมพ์พวกถาดพวกอะไรมีเยอะมากเยอะแบบพูดไม่ถูกเลย แล้วก็มี อันนี้นะคะเป็นโซนแบบพวกน้ำชาถ้วยตวง เป็นที่คีบอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีเป็นไม้นะคะไว้แบบนวดแป้ง โอเคเราไปดูโซนอื่นกันเลยนะ อ๋ออันนี้นะคะเป็นฟองน้ำค่ะก็ทำสกุชชี่ได้แต่ชิ้นเล็กนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ แล้วโซนนี้เป็นพวกของแม่บ้านนะคะ นี่เป็นโซนสัตว์เลี้ยงค่ะ มีชุดน้องหมาด้วย มีเจอพับด้วยแหละเดี๋ยวหาก่อนมันอยู่ตรงไหนจำไม่ได้ อันนี้เป็นแมสปิดปากนะคะ โอ้ยทางตัน
มีรองเท้าแตะ
นี่เป็นพับนะคะ เอาไว้ทำสกุชชี่ได้สำหรับที่นี่นะคะเวลาซื้อของเสร็จแล้วไปคิดเงินด้านนู้นนะคะ นี่อุปกรณ์เครื่องสำอาง กิ๊บดำ และอันนี้ก็เป็นอัพเหมือนเดิมเอ้ยเป็นพัฟเหมือนเดิมนะคะทำสกุชชี่ ตรงนี้จะเป็นอัพอีกนะคะเอาไว้ใส่สลามนะพวกนี้ก็ได้ก็เป็นพวกเครื่อง สำอาง พวกนี้ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยโอเค มีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกแบบเอาไว้จิ้มโทรศัพท์เอาไว้แบบดามโทรศัพท์ฟัง คิดเลข อันนี้เป็นพวกของเล่นนะคะแบบพวกกระพับกระดาษเด็กๆอะไรเงี้ย
เด็กขี้แตก
อันนี้ไว้ทำ สกุชชี่ได้เหมือนกันนะคะไว้บีบแต่งหน้า
ไหน อ๋อเราปะขี้
แล้วก็มาจบที่สกุชชี่อีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ บ๊ายบาย ค่ะนี่เป็นโซนสกุชชี่นะคะ แล้วก็ Daiso ของที่นี่นะคะ จะอยู่ชั้นล่างสุดแถวๆบาร์บีคอนค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้บีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย